เอกสารสำคัญของชาติเกิดขึ้นจากการบันทึกบนวัสดุหลากหลายในแต่ละยุคสมัย ได้กระจายอยู่ทั่วประเทศ เป็นบันทึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแต่ละท้องที่ เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของการดำเนินงานของกลุ่มบุคคล องค์กร ชุมชน หรือประเทศ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า รัฐบาลได้ประกาศพระราชกฤษฎีกาจัดวางระเบียบราชการกรมศิลปากร จัดตั้งหอจดหมายเหตุแห่งชาติกรุงเทพมหานคร เพื่อทำหน้าที่จัดเก็บเอกสารสำคัญของประเทศ เอกสารทั่วทั้งประเทศ ได้ถูกรวบรวมมาจัดเก็บณที่สำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติกรุงเทพมหานคร ด้วยภารกิจที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ประกอบกับปริมาณเอกสารสำคัญมีเพิ่มมากขึ้น รัฐบาลจึงได้เห็นคุณค่าการจัดเก็บเอกสารสำคัญของชาติให้สมบูรณ์ที่สุด เพื่อเก็บรักษามรดกศิลปวัฒนธรรมประเภทเอกสารจดหมายเหตุ ที่แสดงข้อมูลทางประวัติศาสตร์ของประเทศ จึงได้มีประกาศกรมศิลปากรเรื่อง จัดตั้งหน่วยงานจดหมายเหตุแห่งชาติในส่วนภูมิภาค เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เพื่อกระจายการดำเนินงานจดหมายเหตุไปสู่ภูมิภาครวม เก้า แห่ง ภาคกลาง หอจดหมายเหตุแห่งชาติ จังหวัดสุพรรณบุรี ตั้งอยู่ที่ถนนสุพรรณบุรี ชัยนาท อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี มีพื้นที่รับผิดชอบ สิบแปด จังหวัด ประกอบด้วย จังหวัดกาญจนบุรี ชัยนาท นครนายก นครปฐม นครสวรรค์ ประจวบคีรีขันธ์ พระนครศรีอยุธยา เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม สิงห์บุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง และอุทัยธานี วันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นประธานในพิธีเปิดหอจดหมายเหตุแห่งชาติ จังหวัดสุพรรณบุรีอย่างเป็นทางการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้มีการจัดตั้งหอเกียรติยศ พณท่านบรรหารศิลปอาชา เพื่อจัดแสดงประวัติและผลงานของท่าน โดยกรมศิลปากรมอบหมายให้หอจดหมายเหตุแห่งชาติจังหวัดสุพรรณบุรี ดูแลรับผิดชอบการดำเนินงาน ภาคตะวันออก หอจดหมายเหตุแห่งชาติจันทบุรี ตั้งอยู่ที่ถนนท่าหลวง ตำบลวัดใหม่ อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี อาคารแห่งนี้เดิมเป็นที่ทำการศาลาว่าการรัฐบาลมณฑลจันทบุรี สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า มีพื้นที่รับผิดชอบ เจ็ด จังหวัด ประกอบด้วย จังหวัดจันทบุรี ตราด ระยอง ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี และสระแก้ว ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร อุบลราชธานี ตั้งอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลแจระแม อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี มีพื้นที่รับผิดชอบ ยี่สิบ จังหวัด ประกอบด้วย จังหวัดอุบลราชธานี ร้อยเอ็ด ยโสธร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ขอนแก่น อุดรธานี หนองบัวลำพู หนองคาย เลย สกลนคร นครราชสีมา สุรินทร์ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ ศรีสะเกษ และบึงกาฬ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางศิลาฤกษ์อาคาร ภาคเหนือมีหอจดหมายเหตุแห่งชาติสองแห่งคือ หอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เชียงใหม่ ตั้งอยู่ที่ถนนสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่รับผิดชอบ สี่ จังหวัดประกอบด้วย เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน และแม่ฮ่องสอน เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงวางศิลาฤกษ์อาคาร หอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ พระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พะเยา ตั้งอยู่ที่ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา มีพื้นที่รับผิดชอบ สิบ จังหวัดประกอบด้วย จังหวัดพะเยา แพร่ น่าน ลำปาง อุตรดิตถ์ พิจิตร สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร และตาก เมื่อวันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินทรงวางศิลาฤกษ์อาคาร จากนั้นวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พระองค์เสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารอย่างเป็นทางการ ภาคใต้มีหอจดหมายเหตุแห่งชาติ สี่ แห่งคือ หอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถสงขลา ตั้งอยู่ในบริเวณสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ ถนนกาญจนวนิช ตำบลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา มีพื้นที่รับผิดชอบ หก จังหวัดประกอบด้วย จังหวัดสงขลา ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสตูล วันที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงวางศิลาฤกษ์อาคาร หอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถตรัง ตั้งอยู่ที่ถนนหนองยวน ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง มีพื้นที่รับผิดชอบ ห้า จังหวัดประกอบด้วย จังหวัดตรัง พังงา ภูเก็ต ระนอง และกระบี่ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงวางศิลาฤกษ์อาคาร หอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถยะลา ตั้งอยู่ที่ถนนเทศบาลสอง ตำบลสเตง อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา มีพื้นที่รับผิดชอบ สาม จังหวัดประกอบด้วย จังหวัดยะลา นราธิวาส และปัตตานี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงวางศิลาฤกษ์อาคาร สถานที่สุดท้าย หอจดหมายเหตุนายกรัฐมนตรี พลเอกเปรมติณสูลานนท์ ตั้งอยู่ที่ถนนราชดำเนิน ตำบลคลัง อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช หอจดหมายเหตุแห่งนี้มีลักษณะการดำเนินงานแตกต่างจากหอจดหมายเหตุแห่งชาติอื่น นับเป็นหอจดหมายเหตุส่วนบุคคลแห่งแรกในประเทศไทย เกิดขึ้นจากการดำริของนายสัมพันธ์ทองสมัคร เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่มีแนวคิดมาจากการจัดตั้งหอจดหมายเหตุบุคคลสำคัญในต่างประเทศ เพื่อจัดเก็บประวัติและผลงานบุคคลสำคัญที่ทำคุณประโยชน์แก่สังคม ประเทศชาติ จึงจัดตั้งหอจดหมายเหตุนายกรัฐมนตรีพลเอกเปรมติณสูลานนท์ขึ้น เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ สนับสนุนงบประมาณจากภาคประชาชนสำหรับการก่อสร้าง วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พลเอกเปรมติณสูลานนท์ อดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางเป็นประธานในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ หอจดหมายเหตุส่วนภูมิภาคทั้ง เก้า แห่ง มุ่งมั่นในการดำเนินงานจดหมายเหตุ เพื่อรวบรวมจัดเก็บเอกสารสำคัญของชาติให้คงอยู่เป็นหลักฐานสำคัญของประเทศสืบไป ตลอดจนพร้อมให้บริการเอกสารจดหมายเหตุตามวันและเวลาราชการ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญของประชาชนได้อย่างสมบูรณ์